เอาละค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ อยู่กับเรา Mond D-Mansion นั่นเอง เย้ และวันนี้นะคะเรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Escape School Obby นั่นเองนะคะทุกคน เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลย โอเคปะ เดี๋ยวเราไปหาทางออกจากห้องนี้กันก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ครูกำลังสอนอย่างขมักเขม้น เขาไม่สนใจเลยว่าเด็กจะอยากฟังหรือเปล่า ฉะนั้นเราจะไปหาทางนะคะทุกคน โอเค ไหนดูซิทางออกอยู่ไหนเอ่ย อืม โอเคค่ะทุกคน เราเจอทางออกแล้ว เอาล่ะ ตรงนี้ก็คือทางออกของเราเดินไปเลยนะคะทุกคน เดินไป เดินไป ไหนดูซิจะไปโผล่ที่ไหนเอ่ย อุ๊ย ลงมาแล้ว โอเค ตรงนี้จะเป็น obby ด่านแรก โอ้ ดินสอยักษ์ เจ้าช่วย ดินสอเคลือบสารกัมมันตภาพรังสี ถ้าเราดูเราจะ นี่ก็ยางลบเคลือบสารกัมมันตภาพรังสีเหมือนกัน โอเคค่ะทุกคน มาถึงตรงนี้แล้ว โอเค อืม ก็ปล่อยให้จีว่าคนนั้นเขาจมไปนะคะทุกคน เราจะหนี <laughs> เราก็สงสารเขาอยู่แหละ แต่ว่าเราก็ต้องเอาตัวเองให้รอด โอเคค่ะทุกคน ไป อ่า ตรงนี้จะเป็น obby เล็กๆ โอ้ <laughs> เอาใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ หนึ่ง สอง <laughs> ไม่รอดจริง โอเค ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เรา เราเก่ง เอาล่ะ ไหนเราลองซูมกล้อง นี่ โอ้ย <laughs> โอเคค่ะทุกคน รอบนี้เราหวังว่าเราจะรอดนะคะ ค่อยๆ ชืบ โอเค ถึงแล้ว อ่ะ ด่านต่อไป ไหนเรามาใช้กลโกง คือ โอเค ตรงกลาง แล้วก็อันนี้ ไปค่ะ ด่านต่อไป ฮึบ ฮึบ กระโดดไปนะคะทุกคน เอ๊ะ ข้างล่างนี่มันสีคุ้นๆเหมือนเป็ดโปเลยนะ เอ๊ะ น้าพันลงเขาทำหกไว้หรือเปล่าเนี่ย ฮู้ พิทาโกรัสหนีดีกว่า <laughs> โอเค ไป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  อ้าว น้ำระ <laughs> น้ำระบาย น้ำที่ระบายออกมาจากห้องน้ำ โอ้ my god สกปรกเวอร์ ไหนดูซิ เราจะไปได้ไหม อ้าว เมื่อกี้เราสะดุดหัวเพื่อนเหรอ ยังทะลุตัวกันอยู่เลยนี่ โอเค ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ไม่เป็นไร เรามาได้แล้ว นี่ คาเฟ่เทเรีย หรือว่าห้องอาหารนะคะทุกคน โอเค กด save อ้าว โดดไม่ได้ซะงั้น เอ่อ เหมือนเราจะต้องโดดตรงนี้เหรอ ใช่ไหม อ่า ตรงนี้ โอเค ไปกันเลย เฮ้ ตีนเราเผลอจุ่มตอนไหนนะ แปลกๆ <laughs> โอเค อ่า ไม่เป็นไร อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดดไป โดดไป เออ ไป ฮึบ ฮึ <laughs> ตีนจุ่มพอดี โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราทำได้ เราทำได้ รอบนี้ต้องได้แหละ <coughs> อืม ชึบ ชึบ โอเค ถึงแล้ว ไอ้ตรงนี้เขามุงอะไรกันนะ เฮ้ ขึ้นท่อไป ไหนเดิน ดูซิว่าทางออกอยู่ไหน ทำไมมีสองท่ออะ สองท่อ อุ๊ย สามด้วย อะ ตรงนี้แล้วกัน อะ ลงไป โอ้ย ไม่เป็นไรนะคะทุกคน โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องเดาแล้วแหละ ไหนดูซิว่าท่อแรกที่เราดูเนี่ย ท่อแรกที่เราเห็นเนี่ย เอ่อ มันใช่ทางออกหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าจะ อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ อาจจะเป็นท่อสุดท้ายนะ โอเค อ่ะ ตรงนี้แหละค่ะทุกคน ใช่เลย เห็นเนื้อห้องแหละ อ่ะ โอเค ตรงนี้ โอ้โห ค่าพละ เอาล่ะ ด่านต่อไป โอ้ ไม่นะ ครูเจอเราแล้ว อาจารย์ อาจารย์ ปล่อยหนูไปเถอะ ไม่อยากเรียน ขอร้อง ให้โดดเถอะ <laughs> โอเค ดูเหมือนว่าด่านนี้เนี่ย เราจะต้องหาล็อกเกอร์นะคะ ทุกคนไหนดูซิ ล็อกเกอร์มันอยู่ไหนเอ่ย โอเคค่ะทุกคนดูเหมือนว่าเราจะเจอกับล็อกเกอร์ปริศนาแล้ว อ่ะไปกันเลย ไปกันต่อ ไหนดูซิตรงนี้ โอ้โห เป็นตาเซียนต่ำแท้ โดนตั้งแต่ดอกแรกเลย โหเอ้ย โอเค ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เราเดินไป เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว มันจะต้องมีจุดหนึ่งที่เราผ่านได้ดิ สักจุดหนึ่ง โอเค โดด โดดได้แต่แรกก็จบนี้ โอเค โอเค เมื่อกี้เราไม่รู้เอง ไปกันค่ะทุกคน ไปกันต่อ ด่านต่อไป กาว โอ้โห กาวตาช้างซะด้วย แข็งเป๊กเลย มันไม่ได้ปะ เอาใหม่ ไม่เลิศเลย ไม่เลิศเลย อีกที เมื่อกี้อีกที โอเค มา ชึบ โอเค อ่ะ ชึบ ไปกัน โอ้ โอเค วิชาภาษาอังกฤษ อันนี้พอรับได้นะคะ อืม เรียนได้อยู่ สอนไปนะคะครู โอเค ด่านต่อ โอเค อันนี้มั่นเอง อันนี้ อันนี้มั่นใจเกินไปนะคะทุกคน เอา ไป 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 เลิกพลาดแล้วโดดนั่นแหละ โอเค ตรงนี้ อื Easy นะคะ Easy ยังไปต่อได้อยู่ อุ้ยคาบเคมี อ่ะ อันนี้เป็นห้องเคมี โอเค ไม่เป็นไร เรา เราทำได้ เราโดดผ่านได้ เราไม่ตก โอเค ตรงนี้จะตกไหม ไม่ตกนะคะ โอ้โห ปาฏิหาริย์จริงๆ ไปค่ะ ด่านต่อไป มันคืออะไรอ่ะ โอเค เอาละ เอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว หลุดออกนอกแมปเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า ทำแมปก็ทำให้มันดีๆนะ อืม ไม่ใช่พัดลมแรงเกิน ไหน ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ลองอีกที โอเค ลองอีกทีนะคะทุกคน อ่า ไหนดูซิ ชื่อ อุ้ย จะ crazy
One hour later.
คือคือถ้าระบบพัดลมมันจะ error ขนาดนี้ก็กดออกไปเลยได้ปะ เออเนี่ย โอ้ยโอ้ยยังจะ error ก่อนกดออกอีก เออ กดออกมาแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และ dislike มาเพื่อเป็นการติชมได้นะคะทุกคน เราจะได้เอาไปปรับปรุงพัฒนาคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะคะ